เมื่อมองบนฟ้าไกล จงมองด้วยความสงสัย ว่าใครกันนะใคร ที่พาให้เธอเดินหลงทางมาเจอกับฉัน มีคนเป็นล้านคน ช่างไรเหตุผลจริงๆที่เราเจอกัน จากเป็นคนไม่เชื่ออะไร สุดท้ายก็ได้ แต่ถามตัวเองซ้ำๆตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม
เคยเหงา
จุดเริ่มต้นของเรื่องก็คือ
เคยรู้สึกเววา
ตอนนั้นผมเข้าค่ายลูกเสือ ATC
เคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ที่ใด
ณ ค่ายพระแท่นดงรัง จังหวัดกาญจนบุรี มีโทรศัพท์เข้ามา
โลกใบใหญ่
ผมก็ถามว่า
เหลือเกิน
จากไหนครับ
มีผู้คนอยู่มากมา
แล้วก็ได้รับคำตอบว่า เป็นครูพยาบาลที่โรงเรียน
ยแต่หัวใจมันกลับเหงาไปทุกที
เธอมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ต ผมจึงนัดหมายเพื่อที่จะแก้ปัญหา
ใจ
หลังจาก
ได้พบ
กลับจากค่ายลูกเสือ
กับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ
หลังจากผมกลับจากการเข้าค่ายลูกเสือ ก็เข้าไปตรวจเช็คแก้ปัญหาได้ไม่ยาก สังเกตเห็นเธอเล่น Facebook จึงขอแอดเธอเป็นเพื่อน จากนั้น เราจึงได้คุยกัน และติดต่อสานสัมพันธ์กันมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ไม่เข้าใจว่าทำไม มันต้องเป็นอย่างนี้นับตั้งแต่ได้พบเธอ ก็เป็นอะไรไม่รู้ มองอะไรก็สวยไปหมด โลกนี้ดูช่างสดใส เพิ่งเข้าใจเมื่อได้รู้ตัวว่าเธอ มายืนอยู่ในใจฉัน ตกอยู่ในภวังค์แห่งความรัก ตกอยู่ใน ชั่วโมงแห่งความรักเธอทำให้ฉันต้องมาเปลี่ยนไป ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอเธอเปลี่ยนในคืนและวันที่เงียบเหงา ให้กลับกลายเป็นวันที่สดใสเธอทำให้คนที่ไม่เคยรักใคร ต้องเคลิบเคลิ้มล่องลอยไปกับการรักเธอ ภาพของเธอนั้นฝังใจ ไม่ลืมไม่เลือนไม่หายฝังลงไปที่ข้างใน ข้างในใจดวงนี้มองอะไรก็สวยไปหมดโลกนี้ดูช่างสดใส เพิ่งเข้าใจเมื่อได้รู้ตัวว่าเธอ มายืนอยู่ในใจ
เธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักนะครับ ออกจะโกโก้นิดๆ ชอบขึ้นรถผิดคัน คอยดูแลเอาใจใส่ในทุกๆเรื่อง จุดเด่นของเธอก็คือ เธอยอมรับฟังเหตุผล เป็นผู้ฟังที่ดี และสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอ สิ่งเหล่านี้ ทำให้รู้สึกมั่นใจว่าเราทั้งสอง จะใช้ชีวิต คู่ ร่วมกันได้
ที่เดินเข้ามา มาเติมสิ่งที่ขาดหาย ฉันนั้นจะเก็บรักษา และขอสัญญาจะนานเท่าไร ฉันจะไม่เปลี่ยนไป จะมีทางไหนที่ทำให้ฉันค้นพบคนดีของหัวใจ ได้เจอกับใครที่
ตอนเจอพี่เขาครั้งแรก จากที่ได้คุยกับพี่เขาก็รู้สึกถึงความเป็นผู้ใหญ่อบอุ่น คอยให้คำปรึกษา คุยกันได้ในทุกเรื่อง จนสุดท้าย
กับคนหนึ่ง
จึงรู้ว่าผู้ชายคนนี้แหละที่จะคอยดูแลร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันตลอดชีวิต